อเมริกาก็ไม่ไหว ตลาดรถยนต์ที่นั่นก็ไปไม่รอด ฟอร์ด มอเตอร์ตัดสินใจบ้าง ปลด สี่พัน คนแต่ตกงานในยุโรปนะฮะ และที่น่าสนใจก็คือว่าในเยอรมนีจะตกมากที่สุดถึง สองพันแปดร้อย คน เพราะตลาดรถยนต์ยุโรปย่ำแย่จริงๆครับ Ford Motor Company นะครับเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ สาม รายของอเมริกา ซึ่งสมัยก่อนเราเรียกว่า The Big Three เนี่ยนะฮะก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการปลดพนักงาน บริษัทนี้มีอายุมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีในปัจจุบันแล้วนะครับ Ford Motor Company บอกนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ตลาดรถยนต์ในยุโรปนั้นไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็ซบเซาจริงๆฮะทำให้ต้องประกาศนโยบายปลดพนักงานครั้งใหญ่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนพนักงานทั้งหมด สองหมื่นแปดพันหกร้อย คนที่อยู่ในทวีปยุโรป ตกงานถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะของพนักงานทั้งหมดในยุโรปนะครับสำหรับการปลดในพนักงานยุโรปเนี่ยนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ คือ สิบสี่ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นี่เฉพาะยุโรป แต่ Ford Motor มีพนักงานทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คน เพราะฉะนั้นถ้านับแค่เฉพาะภูมิภาคถือว่าปลดครั้งใหญ่นะฮะทีนี้การปลดครั้งใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่เน้นหลักที่ประเทศอเมริกานะฮะหรือว่าเออโทษนะจะอยู่ที่ประเทศเยอรมนีกับสหราชอาณาจักรสองประเทศนี้สำหรับพนักงานฟอร์ดเตรียมตัวได้เลยนะครับนะฮะเอ่อเขาเปิดเผยตัวเลขด้วยซ้ำไปครับว่าจำนวน สี่พัน คนที่จะปลดในยุโรปเนี่ยนะครับจะมี สองพันเก้าร้อย คนตกงานที่เยอรมนีและมี แปดร้อย คนตกงานที่สหราชอาณาจักรนะครับสิ่งที่ฟอร์ดประกาศออกมาครั้งนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่ามันเป็นตัวสะท้อนอย่างชัดเจนแล้วครับว่าตอนนี้พนักงานของบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ที่ทำงานอยู่ในยุโรปนั้นจะเริ่มทยอยถูกปลดนะครับและก็จะไปสิ้นสุดเนี่ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จากนี้ไปจะเริ่มแล้วนะครับทีนี้การที่ปลดออกมากที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ตลาดรถยนต์เยอรมนีนี้สะบักสะบอมอย่างมากๆ สองพันเก้าร้อย คนที่จะตกงานในประเทศเยอรมนีของฟอร์ดเนี่ยนะฮะคิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพนักงานฟอร์ดทั้งหมดที่อยู่ในเยอรมนีใหญ่ไหมล่ะครับ ขนาดภาพรวมทั้งทวีปปลดงานว่าใหญ่แล้วเนี่ยฮะมาเจอพนักงานที่อยู่ในเยอรมนีของฟอร์ดตกงานถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะฮะไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วปลดพนักงานไปแล้ว Ford Motor Company ยังจะลดค่าใช้จ่ายอื่นๆลงทั้งหมดเลยนะครับเช่นลดการผลิตรถยนต์รุ่นที่มีชื่อว่า Explorer และก็ลดการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี ที่อยู่ในตลาดยุโรปลงไปด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีสำหรับโรงงานของ Ford นะครับปีเตอร์กอตเซลเป็นรองประธานภูมิภาคยุโรปพูดง่ายก็ดูแลในตลาดยุโรปเนี่ยนะครับของ Ford Motor Company นี่นะครับบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่ากำลังเผชิญเกี่ยวกับภาวะตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือรถ อี วี ในยุโรปที่ซบเซาถดถอยลงไปเรื่อยๆและสถานการณ์ตรงนี้ปรากฏว่าเขายอมรับนะว่ามันแย่กว่าสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงมองซะด้วยซ้ำว่าตลาดมันทำไมถึงซบเซาขนาดนี้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฟอร์ดจำเป็นต้องลดต้นทุนตั้งแต่ในบ้านตัวเองก็คือที่อเมริกาหรือว่าในยุโรปรวมถึงที่อื่นของโลกเนี่ยก็เพราะว่าต้นทุนในการผลิตสู้ไม่ไหว คือมันไม่สามารถแข่งขันได้มากพอนะแม้จะไม่พูดชัดเจนแต่ก็รู้ครับว่า กับจีนนั่นเองนะครับนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยสิบเดือนแรกที่ผ่านไปเนี่ยนะครับยอดขายรถยนต์ในฟอร์ดเนี่ยติดลบถึง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยอดขายรถยนต์ในฟอร์ดนะภาพรวมนะฮะในยุโรปเนี่ยสิบเดือนแรกติดลบ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญก็คือว่ายอดขายของฟอร์ดในยุโรปเนี่ยตกต่ำกว่าค่ายอื่นๆ ตกต่ำกว่าภาพรวมของตลาดรถยนต์ยุโรปซะด้วยซ้ำไป ภาพรวมตลาดรถยนต์ของยุโรปเนี่ยมันตก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสิบเดือนแรกแต่ยอดขายฟอร์ดตก สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้กี่เท่าเห็นไหมฮะและในขณะเดียวกันนี่นะครับถ้ามาดูแค่เฉพาะตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับก็ปรากฏว่ายอดขายของรถยนต์ อี วี นะครับที่อยู่ในเยอรมนีภาพรวมนะเก้าเดือนแรกเนี่ยนะครับติดลบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ลากให้โครงการผลิตรถ อี วี ของ Ford หรือว่ารถของ Ford ที่ต้องนำมานำเข้ามาเพื่อขาย อี วี ในในเยอรมันก็ตกต่ำลงไปด้วยนะครับนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากถามว่าการปลดครั้งนี้ที่บอกออกมาบอกว่าปลด สี่พัน ในยุโรปเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้มีไหมมีฮะคือ Ford เคยประกาศเมื่อกุมภาพันธ์นะครับว่าจะปลดพนักงานในทวีปยุโรปออก สามพันแปดร้อย คน จำนวนนี้เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้ถึงอยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆดูเหมือนว่าจะเปราะบางจริงๆและโดยเฉพาะยิ่งในปี สองพันยี่สิบห้า จึงได้ถามท่านผู้ชมไปนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าดีหรือไม่ดีส่งมาดูนะครับถ้าดีพิมพ์ดีนะฮะถ้าไม่ดีพิมพ์ไม่ดีนะครับ